น้องกาย ตอนนี้เราอยู่ในรายการ
ไก่ไก่ทีวี
ไม่ใช
ไม่ใช่
มีป้าปัดตัว
่
อยู่ในรายการอะไรอีกครั้งหนึ่ง
มีป้าปัดตัว อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งให้น้องไก่ด้วยนะคะ
น้องกาย ตอนนี้เราอยู่ในรายการ
มีป้าปัดตัว
วันนี้เรามาทำอะไรครับ
หม่ำอะไรลูก
กินข้าวเป็นไฟ
กินน้ำอยู่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเริ่มชิมอาหารกัน อาหารวันนี้นะคะ จะบอกเลยว่า Exclusive มากๆ นี่นะ เป็นปูไข่และปูม้าดอง
อันนี้เป็นปูม้าก่อน นะครับ
ปูม้า
ส่วนนี้เป็นปูไข่ดอง
และปูไข่ พิเศษสุดๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ น้องนุกนะคะที่ ส่งอาหารมาให้เราชิมเยอะขนาดนี้
ดูสิจะกินยังไงหมดเนี่ย
โอ้ นี่คุณขามีแม้กระทั่งเนื้อเบคอนสไลด์เนื้อหมูหมึกกล้วยแบบเนี้ย ตายแล้วน้ำจิ้มสารพัดสิ่งสารพัดอย่าง ดูเนื้อเสือร้องไห้เนื้อน่องลาย
กระต่ายขาวบุฟเฟ่โคขุนนะครับมีซีฟู้ดด้วยนะครับก็สามารถไปใช้บริการกันได้ที่สาขาที่หน้าเทคโนนะครับแต่วันนี้ พิเศษนะฮะเรามีบุฟเฟ่มากินกันที่บ้าน นะครับ
เราเริ่มกินกันเลย
เริ่มเลยแล้วกันนะ
มามือนะคะเราต้องมือ นี่เราต้อง เลยเราจะ ลูกขาลูกขาดูค่ะลูก ดูเนื้อปูไข่นะคะปูไข่ดอง เอาเลยนะ ตักไม่ขึ้นไปอีกคือเอาจริงๆนะ ไข่มันนั่นมากฉันต้อง อย่างนี้นะ เอาเลยนะฉันต้องซดอย่างนี้นะ ฟิน ฟินสุดๆ ปูม้าต่อค่ะ ก็จะมันๆ อร่อยอร่อยเนาะหอมๆนี่ อร่อย แล้วที่สำคัญยังมีอย่างอื่นอีกเยอะแยะมากมาย แต่ตอนนี้นะคะ นี่
Hey.
หวาน สด ไม่มีกลิ่นคาวเลย แล้วน้ำจิ้มดีงามมากๆ ครบรส มาเอาสิ ภาพลักษณ์ที่ฉันสั่งสมมาทั้งหมดเนี่ยมันวันนี้แหละ ตายแล้ว ขออภัยนะคะ มือใหม่หัดซด ฟิน นี่นะ หมึกกล้วยสดๆนะคะ
Wow.
เป็นเรียกน้ำย่อยให้กับชาวนักดื่มได้ เด็กๆเบบีนะคะ ทานข้าว มีข้าวผัด มีเฟรนช์ฟรายมีเนื้อเบคอน ครบหมดดีงามมากๆ จะบอกว่าปูคาบพริกเนี่ยมีบริการส่งทั่วตัวเมืองโคราชเลย ยังไงติดตามได้รายละเอียดอยู่ที่เพจเดี๋ยวเราจะแจ้งอีกครั้งหนึ่งนี่ข้างล่างนี้นะคะ มาอย่าง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเค
อีกแล้ว ต้องสั่งต้องลองจะบอกเลยว่าถ้าลาโบว่าดีคือดีค่ะ ยังไงเดี๋ยวเราขอตัวรับประทานทั้งหมดนี้ให้หมดเกลี้ยงเลย วันนี้ไปแล้วนะคะ ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ